สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววิภาวีเสริมนอกค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวปรพีวัฒพิมายค่ะ พวกเราจะมาท่องบทอาขยานลิลิตตะเลงพ่ายค่ะ
เรื่องนั้นนฤนาถผู้สยามิน เบี่ยงพระมาลาพิน ผ่อนทอง สาราวุธอริน ลือถูกองค์เอ่ย เพราะพระหัตถ์หากป้อง ปัดด้วยขอทรง บาทมงคลผ้าไทย ทวารัต แหวงเหวี่ยงเบี่ยงเสียนสะบัด ตกใต้ อูคุกคุกเงยงัด พอคดเสิกแห่ บินบ่ายง่ายเงนให้ ท่วงท้อ ที่ถอย คอยคำเพียค่าทัน ในรน บาดราชฟาดแสงคน พ่ายฟ้อน พระเดชพระแสดงดล พระเดชคู่เข็นแห่ ขนาดพระอังสาคอน ขาดดาวโดยขวา อุลาลานร้าวแย่ ยนสยบ เอ็นพระองค์ลงทบ เท้าดิน เมื่อคอคด ซอนซบ สังเวช วายชีวาสุดสิ้น สู่ฟ้า เสวยสวรรค์